ค่ะวันนี้กลุ่มของเรานะคะก็จะนำของดีเขตภาษีเจริญนะคะ มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก เราจะมาสร้างสรรค์ดี เศรษฐกิจดี สุขภาพดี และต่อด้วยการบริหารจัดการดีค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เขตภาษีเจริญ หรืออำเภอภาษีเจริญ เป็นอำเภอดั้งเดิมของจังหวัดธนบุรี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2442 มีลักษณะเป็นชุมชนชนบท ต่อมาบ้านเมืองมีความเจริญมากขึ้น ระบบขนส่งมวลชนอย่างรถไฟฟ้าเข้ามามีบทบาทต่อวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ รวมถึงมีประชากรแฝงเข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ดูได้จากจำนวนคอนโดมิเนียมที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ส่งผลให้แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ภาษีเจริญที่มีอยู่อย่างหลากหลาย อาจไม่เป็นที่รู้จัก โดยเฉพาะประชากรแฝงที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภาษีเจริญด้วยกัน ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจฐานราก ผู้ประกอบการในพื้นที่จึงเกิดโครงการ One Day Trip at บางหว้าภาษีเจริญ ตามล่าหาแหล่งท่องเที่ยวริมสถานีรถไฟฟ้าแบบครบวงจร One Day Trip at บางหว้าภาษีเจริญ คือการสร้างอัตลักษณ์ในชุมชนพื้นที่ให้เป็นที่รู้จัก ด้วยการนำแหล่งท่องเที่ยวมาปักหมุดบนแผนที่ Google My Map บริเวณโดยรอบสถานีรถไฟฟ้า นำร่องสถานีบางหว้า BTS และ MRT ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่ปักหมุดไว้บนแผนที่ผ่าน QR Code พร้อมกับประชาสัมพันธ์ตามช่องทางต่างๆ เส้นทางเริ่มจากสถานีบางหว้า ไปที่วัดปากน้ำ ใช้ได้ทั้งระบบขนส่งสาธารณะ คือแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์ หรือใครเป็นสายสุขภาพ จะเดินออกกำลังกาย หรือปั่นจักรยานในเส้นทางริมคลองภาษีเจริญ แวะถ่ายรูป เช็คอินที่กำแพงเรื่องราวชาวภาษีเจริญ งานศิลปะที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เป็นภาพวาดที่สวยงามก่อนก็ได้นะคะ สำหรับวัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางเลยล่ะค่ะ ตั้งอยู่บนดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยาเดิม หรือคลองบางกอกใหญ่ในปัจจุบัน สามารถสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อสด อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ รวมถึงพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล ซึ่งภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ภายในพระเจดีย์แก้ว ชั้นบนสุดของพระมหาเจดีย์ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธธรรมกายเทพมงคล พระพุทธรูปปางสมาธิ เกศดอกบัวตูม สร้างด้วยโลหะเนื้อทองแดงบริสุทธิ์ ขนาดหน้าตักกว้าง 40 เมตร สูง 69 เมตร ภายในพระเกศบรรจุดอกบัวสัตตบงกชที่หล่อขึ้นด้วยทองคำ น้ำหนักถึง 6 กิโลกรัม เมื่อไหว้พระทำบุญที่วัดปากน้ำจนอิ่มเอมแล้ว เดินเท้าไปต่อที่วัดอัปสรสวรรค์วรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรีที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเช่นกัน จุดเด่นสำคัญคือพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ ที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถหนึ่งเดียวในไทย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยจำนวน 28 พระองค์ ตั้งบนฐานชุกชีเดียวกัน โดยสร้างขึ้นตามความเชื่อเรื่องพระอดีตพระพุทธเจ้า นอกจากนี้ยังมีหอพระไตรปิฎกกลางน้ำ อาคารไม้สไตล์ไทย ประเพณียกพื้นสูงที่ยังคงรักษารูปแบบดั้งเดิม เดินจนเมื่อย ไหว้พระจนอิ่มใจแล้ว อิ่มท้องกันต่อกับก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรยาจีน ของร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นเฮียเคียง ที่เปิดมานานกว่า 50 ปี จนรู้จักกันในชื่อก๋วยจั๊บน้ำข้นวัดปากน้ำ ซึ่งน้ำก๋วยจั๊บใช้เครื่องพะโล้จีน ต้มกับยาจีน สูตรเก่าแก่จากจีนแผ่นดินใหญ่ ทั้งหอมทั้งอร่อย เส้นก๋วยจั๊บก็ไม่เปื่อยจนเละ ขายตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งเย็น ร้านหยุดทุกวันพุธ แนะนำให้มาก่อนเที่ยง เพราะเที่ยงไปแล้วคนจะเยอะมากค่ะ เติมพลังกาย เพิ่มพลังใจแล้ว จะเดินออกมาหรือโบกรถวินมอเตอร์ไซค์ข้างร้านก็ได้ เพื่อไปวัดนาคปรก อีกวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย มีวิหารพระนาคปรก ประดิษฐานหลวงพ่อนาคปรกที่มีอายุกว่า 700 ปี และพระอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อเจ้าสัว ซึ่งมีอายุกว่า 700 ปีเช่นกัน พร้อมกับลอดใต้พระอุโบสถเสริมสิริมงคล ที่นี่สายมูห้ามพลาดนะคะ เดินสายทำบุญครึ่งค่อนวันคงหิวน้ำแย่ ต้องนี่ค่ะ ร้านนาคาคาเฟ่อยู่ในวัดนาคปรกนี่แหละ เป็นร้านสวัสดิการของทางวัด ซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายค่าชากาแฟไป จะถูกสมทบทุนเข้าวัดนาคปรก เพื่อนำเงินไปพัฒนาวัดต่อไป เสร็จจากวัดนาคปรกแล้ว นั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์กันต่อ ออกถนนเพชรเกษม เพื่อจับจ่ายใช้สอยในตลาดต้นไม้ชายคา ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามปากซอย ศูนย์รวมของกินของใช้ริมถนนเพชรเกษม มีอาหารหลากหลายให้เลือกซื้อ ทั้งอาหารสำเร็จรูป และอาหารสด เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ รวมถึงของใช้ เสื้อผ้า โดยตลาดเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ หรือถ้าใครอยากกินลมชมวิว ไม่อยากซื้อกับข้าวกินเหงาๆอยู่ในบ้าน ต้องไปที่ร้านชายสมัยคาเฟ่ 2498 บางกอก ร้านอาหารในสวนบรรยากาศดี เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ขากลับ MRT สามารถกลับได้ทั้งสถานีบางหว้าและสถานีบางไผ่ ซึ่งมีวินมอเตอร์ไซค์ให้บริการอยู่ตลอดจ้า และนี่คือ One Day Trip at บางหว้าภาษีเจริญ 1 วันกับแหล่งท่องเที่ยวติดรถไฟฟ้า MRT ภายในเขตภาษีเจริญ ทุกสถานี MRT เรามีแหล่งชิม ช็อป ใช้ ที่จะนำพาทุกท่านเพลิดเพลินเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ หรือจะไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตดั้งเดิม แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนก็ย่อมได้เช่นกัน ชาวภาษีเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
หมดเวลานำเสนอครับ
ก็ดีนะฮะที่ทำในจุดนี้จะเป็น one day trip บางหว้า แต่จริงๆเนี่ยใจผมเนี่ยอยากจะให้รวมให้มี ชุมชนด้วยวัดด้วยอาหารด้วย มันจะครบ และขณะเดียวกันก็คือควรจะเอาเวนิสตะวันออกเข้ามาจอยก็คือคลอง ธนบุรีเนี่ยเด่นเรื่องคลอง ก็ที่เราทำกันมาก็คือผมพยายามไปฟื้นคลองบางหลวง คลองบางหลวงเนี่ย story เยอะมากนะฮะตั้งแต่ปากคลองมาเลยเขตธนบุรี อย่างที่บอกแล้วการท่องเที่ยวเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เขตเดียวจบ มันอาจจะต้องหลายเขต แต่ถ้า one day trip โอเค ถ้า one day trip เราดึงมา แต่ว่า เราพยายามให้ไปทาง จุดที่เอามาครั้งแรกเนี่ยนะผมว่าก็โอเคเพราะว่าวัดต่างๆเนี่ยเป็นวัดที่สำคัญ เก่าแก่ตั้งอย่างน้อยรัชกาลที่3แล้วก็ก่อนด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าควรจะมีกิมมิคอย่างเช่นเราก็ตั้งคำถามเลย อยากจะไปทัชมาฮาลเมืองไทยไหม อยู่วัดไหนท่านทราบไหม เองรู้ป่าวว่า
วัดชัยชิมพี
ชัยบ้านเนี่ย <laughs> วันนี้ก็ออกมาเนี่ย เมื่อกี้ก็ออกมาวัดนาคปรก วัดนาคปรกจะมีโบสถ์อยู่2โบสถ์เมียน้อยเมียหลวง แล้วก็โอ้ย story เยอะ story เยอะมาก story เยอะมากฮะแล้วก็ไปทางน้ำก็ได้ไปทางจักรยานก็ดีนะครับแล้วก็อ้อมมาหรือว่ามาทางรถรางเรือได้เลยเพราะรถ รางเนี่ย MRT เขาให้รถพับได้มาใช่ไหมเราก็นั่งพับมาแล้วก็มาปั่นจักรยานเวิ้งนั้นทั้งเวิ้งนะฮะวัดนาคปรกวัด แม้กระทั่งวัดนวลรดิตเนี่ยไปถึงคลองปากคลองภาษีเจริญเนี่ยไป พาไปดูตรงข้ามวัดนวลเนี่ยตอนนี้มันเป็นทาวน์เฮาส์ไปแล้วเมื่อก่อนเป็นวังของใคร พระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีใช่ไหม พระชายารัชกาลที่6อย่างเงี้ยเด็กๆไปเนี่ยก็สามารถจะไปพูดให้ฟังได้แล้วก็ย้อนกลับมาที่วัดกำแพง วัดกำแพงกับวัดคูหาสวรรค์เนี่ย คือเมืองแห่งแรกของกรุงธนบุรี เพราะมันมีคลองด่านก็คือคลองบางหลวงใช่ไหม เรือทุกลำที่จะมาเนี่ยก่อนพระชัยราชาที่2เนี่ยจะต้องผ่าน ท่าน รองผู้ว่าร้องไห้เลย <laughs> จะต้องผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าซึ่งมีคลองด่านอยู่นะฮะพอจากคลองด่านไปต้องไปคลองชักพระทำไมถึงชักพระเพราะเรามีวัดนางชี เห็นไหมอยู่เวิ้งนั้นเลย เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันได้ไปวัด คอกหมูก็คือวัดอับสรทำไมถึงเรียกว่าวัดคอกหมูอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นมาที่วัดกำแพงมาเจอนี่นะฮะบ้านศิลปินซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ซึ่งเป็นชุมชนดั้งเดิมสมัยก่อนเนี่ยเอาพลูจากข้างในเนี่ยไปขายที่ตลาดพลูผ่านทางคลองบางหลวงไป มีทั้งร้านทองร้านอะไรสมัยก่อนจะเจริญมากตอนนี้ก็มีเดินข้ามไปหน่อยที่เขตบางกอกใหญ่ก็จะมีอาหารอร่อยเช่นเดียวกันก๋วยจั๊บร้านอร่อย มี ก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อย นะทำไมถึงหยุดบ่อยเพราะมันไม่เคยขายเลยมันหยุดของมันอย่างเดียวอย่างเงี้ยเป็นต้นเอ้ยลองไปดูซิมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ลองไปดูในเวิ้งนั้นน่ะนะฮะ เราอาจจะอยากจะเปิดเวิ้งใหม่หรือว่าบ้านชัยสมัยอะไรอย่างงี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ควรจะไปทำเช่นขาหมูบางหว้าชัยสมัยหรืออะไรหรือว่าดึงไปทางภูมิลำเพ็ญเลย ถ้าจะไปอย่างนั้นแต่อยากให้เป็นคลองเป็นหลักเพราะถ้าคลองเป็นหลักเนี่ยมันสามารถจริงๆเนี่ยมันไล่ไปได้เลยนะฮะในเขตฝั่งธนเนี่ยคุณเริ่มที่ตลาดน้ำตลิ่งชันคุณมาเข้าคลองชักพระคุณมา คลองชักพระเสร็จคุณไปที่พูนบำเพ็ญคุณไปถึงตลาดลัดมะยมอย่างเงี้ยเป็นรูทเลยท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มาแวะที่ตลาดน้ำวัดกำแพงเนี่ย ก็ขอชื่นชมนะครับว่า น้องๆก็พยายามจะต่อยอดตัวนี้ให้ สำคัญก็คือต้องหนักประชาสัมพันธ์และผอ.เขต ไม่มาเอาผู้ช่วยก็ต้องไปทำการทำท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องทำกิจกรรม นะฮะทำกิจกรรมเยอะๆเพื่อดึงดูด อย่างเช่นจัดแข่งเรือ เมื่อก่อนจะมีแข่งเรือที่วัดลังบัวก็คืออำเภอเก่าตอนหลังมีผอ.เขตหน้าตาดีเข้ามาจัดที่ตรงวัดกำแพงคนเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็จะดึงคนมาคนก็จะรู้แล้วอะไรคือวัดอะไรคือบางหลวงอะไรคือวัดกำแพงอะไรคืออะไรเงี้ยนะฮะก็ลองไปดูผมว่าผอ.เขตควรจะจัดอีเวนต์จัดอะไรบ่อยๆดึงเพื่อจะดึงคนนะครับแล้วก็พยายามทำให้ชุมชนเนี่ยเขามาแล้วก็รักในตัวของความเป็นชุมชนเขาแล้วก็มีกิจกรรมมีเศรษฐกิจให้เขาเช่นมีเรือให้เช่าอย่างเงี้ยเหมือนกับ
บางหลวง
คุณอ๋อยอ่ะพยายามให้มีเรือให้เช่าให้เป็นเรือล่องไปตามแม่น้ำสายต่างๆรู้เรามีทรัพยากรที่ดีมากอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเอามาขายยังไงเท่านั้นเองก็ คุณได้ไปต่อโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ไม่มีความเห็นต่างนะคะ แต่อาจารย์คิดว่าคืออย่างนี้สิ่งที่โชว์ทั้งหมดวันนี้เหนื่อยเกินไปสำหรับคนหนึ่งคนจะเที่ยวใน one day trip คือมันเอาทุกอย่างมาใส่ใน one day trip โดยที่มันเป็น one day trip ไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่ทุกท่านรวมทั้งท่านผู้ช่วยตลิ่งชันแล้วก็อาจารย์เชษฐาเนี่ยอาจารย์ว่าคุณควรทำเป็นแบบ คนเที่ยวอยากเที่ยวแบบไหนก่อนอย่างที่เขาแนะนำมาถูกค่ะ คือเอาเที่ยวแบบไหนคือเที่ยวกิน เที่ยวเน้นกินเอาก็ว่าไป เที่ยวแบบเน้นเน้นเรื่องเล่าเที่ยวเชิงไสยศาสตร์ก็ไปแบบเนี่ยเอาท่านรองปลัดไปเป็นไกด์ วัดเมียหลวงเมียน้อยนี่ work นะเว้ยทำเป็นเล่นไป หรือว่าไอ้พวกเที่ยวสายเช็คอินถ่ายรูปอะไรเงี้ยอาจารย์คิดว่ามันควรต้องมีแพ็กเกจแต่ทีนี้เพื่อทำให้แพ็กเกจมันสนุก คุณควรให้เขาทดสอบตัวเขาเองผ่าน map ไปเลย คือคุณขึ้น map แล้วใช่ไหมเวลามันจี้ map อ่ะมันควรมีภาพมี story เล็กๆ ประดับไว้เลย เสร็จแล้วคุณว่า ท่านอยากเที่ยวแบบไหนอะไรเงี้ยให้เขาลองเลือกว่าเขาอยากไปไหน แล้วก็ map ขึ้นว่ามันคือเที่ยวเส้นทางไหนที่พ้องกับความต้องการเขามากที่สุด ให้คนมันได้เล่นจากหน้าจอนั้นไปเลย แล้วก็สร้างตัวแพ็กเกจให้ นะคะแล้วก็เช็คอินครบทุกสถานที่ กินข้าวกับรองปลัด ถ้าเลือก combination ของ3เขตกินข้าวกับผู้ว่าเงี้ย คือคุณคือเหมือนที่เวลาเราไปญี่ปุ่นจะมีสแตมป์ใช่ไหมของแต่ละเมืองที่เราไป คือมันอาจจะต้อง push ตรงนั้นไปหน่อยไม่งั้นมันปัญหาของคุณตอนนี้นะคำถามที่โหดร้ายที่สุดที่อาจารย์จะถามคุณคือ ทำไงให้เขาเที่ยว อาจารย์ยังไม่รู้เลยเขตทำอะไรเนี่ย นอกจากไอ้ทำแผนที่นี้ขึ้นมาเขตทำอะไรกับการเที่ยวของเขา
ก็จะมีการสนับสนุนแล้วก็มีประชาสัมพันธ์ให้พวกเครือข่ายต่างๆสนับสนุนก็คือจัดกิจกรรม
ไม่เอาสนับสนุนเรื่องอะไร
ให้เขาลง
แล้วทำยังไงเขาจะมากิจกรรมคุณ ทุกวันนี้รัฐจัดกิจกรรมไม่มีใครมา
ก็มีนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือหนูทำเดือนละครั้ง
ใคร ที่ว่ามีอะใคร
ลง Google Form
คนที่มาน่ะใคร
ส่ง เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไป
ทั่วไปนี่คือใครกลุ่มไหน
ประชาชนจะมีสมมุติ
คนไทยต่างชาติ
มีทั้งสองประเภทค่ะ
ใครเยอะกว่ากัน
คนไทยค่ะ
ก็คุณจัดทัวร์คนไทยอะถ้าแบบเนี้ย
คนแก่ค่ะ
คือคุณพูดตรงๆนะ คุณต้องวิเคราะห์ target ของคุณก่อนจะคุณจะสร้าง ไม่งั้นมันจะคือการทำให้แบบนี้เลื่อนเปื้อน สุดท้ายมันจะ dry out คือพูดง่ายๆ ประเด็นคือคุณต้องการเศรษฐกิจ คนเที่ยว คุณแก้ pain ตรงนี้ให้ได้ก่อนทำไงคนมา คุณต้องมี incentive บางอย่างรออยู่ปลายทาง ไม่งั้นไม่ได้ ยากมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้ต้องรอให้ดีๆนะคะ คุณให้เริ่มต้นด้วยรถไฟฟ้า แล้วคุณบอกว่าให้ขี่จักรยาน แล้วคุณก็วนไปที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ตลาดต้นไม้ กลับบ้านไงวะ ซื้อต้นไม้เนี่ย
รถไฟฟ้าค่ะ
คือมันต้องเอาใหม่ถูกไหมมันมีเรื่องของมันเนาะอยู่ในแต่ละเส้นทางของมันดังนั้นมันอาจารย์ไม่รู้ว่าเขต push ได้มากกว่านี้ไหมมากกว่าการเป็นคนจัดกิจกรรม เพราะกิจกรรมมันต้องดึงดูดแต่ละเทศกาลแต่ละ route แต่ละ ช่วงเวลาด้วย คือไม่รู้จริงๆ เพราะว่าไม่เห็นตัวเขาเรียกว่าอยู่ต้องทำ customer analysis อะอยู่ต้องวิเคราะห์นิดนึง ว่าไอ้คนเที่ยวมันเป็นใครแล้วจะดึงมันมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณจะจัดขบวนไปรับที่สนามบินเลยปะ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เฮ้ยเอานี่พูดจริงนะ นี่ไม่ได้แบบท้าทายนะเฮ้ยนี่พูดจริงคือแบบ
แต่ว่าเคยมีความคิดว่าก็คือตรง BTS เนี่ยก็คือถ้าจะเข้าชุมชนพูนบำเพ็ญเราจะมีรถกระป๋อของเราเนี่ยไปรอรับที่ตรง BTS เลย
อ่ะนี้ make sense ละ ถ้าคุณบอกว่าสำนักงานเขตจะ provide logistics อาจารย์ซื้อเลย ถ้าอย่างเงี้ย แต่ถ้ามาแค่นี้อาจารย์ไม่ซื้อ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณจะมีการจัด logistics ให้ในการเข้าไป แล้วก็ วัดจริง ๆ เลยนะคะ cash flow เป็นยังไง เศรษฐกิจเป็นยังไง คนค้าเป็นยังไง คนเที่ยวเป็นยังไงจำนวนมากขึ้นหรือเปล่า เอออย่างเงี้ยอาจารย์เอา ถ้าอย่างนี้เอา เพราะตอนนี้มันมองไม่เห็นว่าเขตทำอะไร
ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้เห็นแล้วตอนตอบคำถามเนี่ยแหละ เออก็ถ้าแบบเนี้ย แล้วก็ขยายผลมันก็จะขยายได้ถูกไหมคะ เพราะมันเป็น connection ระหว่างเขตด้วยกันระหว่างพื้นที่ด้วยกัน เออ อันเนี้ยน่าสนใจหรือไม่งั้นเนี่ยอะไรนะ อาจารย์เป็นพวกสายกาแฟเนาะ
ใช่ร้านกาแฟค่ะ
ถ้าเกิดเช็คอินครบทุกจุด คุณไปดีลกับป้าร้านกาแฟคนเมื่อกี้ไว้ ได้กาแฟปะ
กาแฟนะคะ
ใช่ เพราะเขาได้volume มากขึ้น เพราะคนจะผ่านแพ็กเกจของคุณไปที่เขา ให้เขาลดราคากาแฟให้ ถ้าคนเหล่านี้ผ่านแพ็กเกจทัวร์ เออคุณทำแบบนี้ดิ เช็คอินครบ3จุด ไปแลกรับกาแฟได้ลดราคาเท่าไหร่ก็ว่าไป คือบางทีมันอาจต้องมีกิมมิคแบบนี้ อย่างอาจารย์เป็นสายกาแฟถ้าคุณทำงี้อาจารย์ไป
ได้ค่ะ
เออ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ One Day Trip at บางหว้าภาษีเจริญครับ